Damage skill ก็จะเป็นการเหมือนกับการโปรยเกลือรัวๆนะผมแล้วก็มีการสร้างความเสียหายเล็กๆน้อยๆ damage skill ถือว่าแรงใช้ได้นะผมสำหรับสายพลังนี่ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาช่องทางในการเติมเกม LINE Rangers ราคาถูก เช่นแพ็กเกจ 988 รูบี้ในราคาเพียงแค่ 1,350 บาท ก็สามารถไปเติมกันได้ที่เพจ In Black M เติมเกม บริษัทเติมเกม และขายบัตร gift card ปลอดภัยถูกทะลุมิติ เปิดมานานกว่า 10 ปี เพจจริงมีคนติดตาม 100,000 ผู้ติดตาม เพจหลักมีผู้ติดตาม 5.5 แสนผู้ติดตามสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ก็อย่าลืมไปเติมกันได้ที่เพจนี้ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอซันฟันนี่กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ตัวของอาจารย์เลเกนนั่นเองแล้วก็เป็น ID ของคุณเจมส์นะผม ก็สำหรับเรนเจอร์ตัวนี้เป็นตัวที่หลายๆคนมองว่าเป็นตัวที่ไม่เก่งแล้วก็ความสามารถ skill ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะผมส่วนตัวผมคิดว่า ถ้าเอาเรนเจอร์ตัวนี้ไปเทียบกับตัวของเดียโบยังมองว่าดีกว่านี้เลยนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ก็ถือว่าเข้าขั้นอยู่ในระดับตัวที่ไม่ค่อยเก่งแล้วนะผมแต่ความสามารถ skill หรือว่าการทำเป็นเรนเจอร์9ดาวก็ถือว่ายกระดับเรนเจอร์ตัวนี้ทำให้ใช้งานดีในระดับหนึ่งได้สำหรับ skill ที่ 1 ก็เป็นการสร้างความเสียหาย 3,000 ของพลังโจมตีลงในพื้นที่แล้วก็มีการลดอัตราการหลบทักษะของศัตรูลดการต้านทักษะของศัตรู 50% 7 วินาทีสำหรับ skill นี้เป็น skill ที่ค่อนข้างที่แบบแคบนิดนึงนะผมส่วนตัวผมคิดไว้งั้นส่วนตัวผมมองว่า skill อาจจะไม่กว้างอย่างที่คิดแต่ก็มองว่าใช้งานดีแหละถ้ามีตัวแบบเสริมทีมที่เก่งๆตัวนี้ก็อาจจะใช้งานดีประมาณนึงสำหรับความสามารถ skill ที่ 1 ก็ประมาณนี้ส่วน skill ที่ 2 จะเป็นการสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกนะผมเป็นการยกเลิกผล buff ด้านลบให้แก่พรรคพวกแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกับเพิ่มพลังชีวิต 10 วินาทีนั่นเองสำหรับความสามารถ skill นี้ผมมองว่าเฉยๆไปนิดนึงแล้วก็ไม่ค่อยเก่งอย่างที่คิดสำหรับ skill นี้ก็ตามชื่อเลยนะผมว่า skill ศาสตร์เกลือก็เกลือจริงๆเลยนะผมสำหรับ skill สำหรับความสามารถไฮไลท์ก็เหมือนกับตัวของม็อบเลยเป็นการออกปฏิบัติการลอบสังหารนั่นเองเมื่อเริ่มเกม 5 วินาทีนะผมก็จะเริ่มติดความสามารถ แล้วก็ความสามารถจะมี cooldown อยู่ที่ 3 วินาทีนะผม rate การติดอยู่ที่ 30% ก็ไม่ถือว่าเยอะแล้วก็ไม่น้อยนะผมสำหรับพลังโจมตีเลเวล 140 อยู่ที่ 500,000 เลยนะผมถ้า max ก็ประมาณ 1.1 ล้านก็ถือว่าเยอะมากๆสำหรับค่าพลังชีวิตโอ้โหตัวนี้ให้มาสูงลิบลับเลยนะผมก็ให้มาอยู่ที่ประมาณ เลเวล140อยู่ที่ประมาณเกือบๆ6ล้านผม max ก็ประมาณ11ล้านกว่าๆก็ถือว่าเยอะมากๆสำหรับทางด้านของตรงนี้ความเร็วการเคลื่อนที่ตัวนี้วิ่งติดจรวดเลยถ้าผมไม่ต้องใส่เกียร์เคลื่อนที่ก็ได้หรือจะใส่ก็ไม่ว่ากันระยะโจมตีตัวนี้เป็นตัวชนใกล้ได้ยืนจุด100ก็ถือว่าไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่ cooldown skill เรนเจอร์ตัวนี้ cooldown โอเคเลยอยู่กลุ่มความสามารถ skill ที่ cooldown ต่ำเลยนะผมcooldown อยู่ที่8วิสำหรับ skill ที่1ส่วน skill ที่2 cooldown อยู่ที่11วินั่นเองก็ cooldown ต่ำมากกว่าปกติ1วิระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่ปกตินะผม ultra 9 hyper 13 max ก็จะหารครึ่งแร่ธาตุใช้อย่างเยอะเลยนะผม1,680ถ้า max ก็ โอ้โหเรนเจอร์ตัวนี้ถ้าขึ้นไปร่าง9ดาวก็มีแต่เกือบ 2,000 ได้อยู่นะผมส่วนตัวผมคิดว่าใครที่อยากจะปั้นเรนเจอร์ตัวนี้มาใช้ให้มองข้ามไปก่อนแล้วก็ลองทดสอบใช้เป็นร่าง hyper ไปก่อนก็ได้นะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้เดี๋ยวลองมาทดสอบกันที่ด่าน stage หลักกันเลยนะผมว่าการใช้งานปัจจุบันเป็นยังไงแล้วก็การใช้งาน ตอนที่มี buff เดือนนะผมเป็นยังไงกันบ้างด่านที่ผมจะรีวิวก็เป็นด่านที่396เลยนะผมเพราะว่าด่านนี้เอาไว้ทดสอบเรนเจอร์นั่นเองเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะผมว่า damage จะแรงขนาดไหนทั้งที่เป็นตัวแบบสายพลังนะผมปล่อยออกมาแล้ววิ่งติดจรวดเลยนะผมการ buff ถือว่าเอฟเฟกต์ขึ้นหัวช้ามากๆสำหรับ skill โรยเกลือความเร็วในการเคลื่อนที่ถือว่าเร็วนี่สำหรับ skill damage กว้างประมาณ300กว่าจุดได้นะผมก็ถือว่าโอเคได้อยู่ ส่วนการตีปกติจะเป็นการกระโดดถีบขาคู่โอ้โหตะกี้มีการเห็นผมว่ามีการข้ามด้วยอาจจะเห็นข้ามบางช่วงผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ก็ตะกี้เห็นก็น่าจะกว้างประมาณ350จุดได้ผมสำหรับการข้ามตรงนั้นมีการข้ามเล็กๆน้อยๆผมก็ไม่ถือว่าเยอะสักเท่าไหร่ความเปราะบางถือว่าสูงเลยผมนี่ ทั้งที่เรนเจอร์ตัวนี้มี skill buff ในการ heal เลือดผมก็เป็นการ buff เกราะเลือดนั่นเองแล้วก็ค่าพลังชีวิตก็ถือว่าให้มาสูงเหมือนกันแต่ความเปราะบางนั้นก็ตามนี้เลยผมความเปราะบางก็ค่อนข้างที่สูงเหมือนกันแต่ที่ผมสังเกตเห็นคืออันนี้ผมคิดไปเองหรือเปล่าอันนี้ผมมองว่าโคลาโบเดือนนี้อาจจะมีค่าแฝงขึ้นมาอีกทีก็ได้เท่าที่ผมเห็นก็เหมือนว่าจะมี buff สะท้อนด้วยผมหรือไม่ก็เป็นทางด้านของ damage skill ตอนท้ายอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ก็เป็น damage skill ผมตะกี้ damage skill ก็จะเป็นการเหมือนกับการโปรยเกลือรัวๆนะผมแล้วก็มีการสร้างความเสียหายเล็กๆน้อยๆ damage skill ถือว่าแรงใช้ได้นะผมสำหรับสายพลังนี่ มีการข้ามนะผมตะกี้ก็เห็นว่ามีการข้ามระดับ2นิดๆเหมือนกันมีการข้ามระดับ1ไปๆก็ถือว่าไม่ค่อยกว้างสักเท่าไหร่สำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ก็ตัวนี้ติดปัญหาตรงที่ว่าค่าแอนิเมชันในการ buff ผมอาจจะ ยืดเยื้อไปนิดนึงแต่ผมมองว่าตรงนี้ก็เป็นข้อเสียที่แบบเป็นข้อเสียหลักเลยด้วยซ้ำนะผมสำหรับ skill buff ตรงนี้แต่ถ้าถามว่า skill buff โอเคไหมส่วนตัวผมมองว่า skill buff ตรงนี้กลางๆผมไม่ถึงขั้นแบบโอเคมากแต่ก็ไม่ได้แย่ผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้สำหรับใครที่จะปั้น max มาใช้ผมอยากให้มองข้ามไปก่อนถ้าจะปั้นจริงๆไปหาตัวเก่งๆมาปั้นดีกว่าผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ผมอยากให้มองข้ามแล้วก็ไปปั้นเรนเจอร์ตัวอื่นดีกว่าในเดือนนี้ตัวที่ผมแนะนำให้ปั้นจะมีหลักๆอยู่แค่ ถ้าเอาจริงๆผมที่ใช้งานดีก็จะมีแค่2ตัวผมส่วนตัวผมคิดว่าจะมีตัวของธาตุไม้1ตัวแล้วก็จะมีตัวของม็อบ อีกตัวหนึ่งแค่นั้นผมรอบนี้มีแค่2ตัวเท่านั้นที่ผมแนะนำให้ปั้นได้ส่วนตัวเรนเจอร์ธาตุน้ำผมก็อยากให้ปั้นแหละสำหรับตัวของน้องของม็อบผมแต่ตัวนั้นจะมีปัญหาตรงที่ว่าเป็นเรนเจอร์ธาตุน้ำสายไหวพริบผมอาจจะโดน damage skill จากเรนเจอร์ธาตุไม้ตายง่ายนิดนึงผมอ่ะก็นี่ skill buff ก็ขึ้นหัวเร็วมากๆแต่ก็ แอนิเมชันในการ buff ผมอาจจะช้านิดนึงนี่ก็ตามนี้เลยนะผมสำหรับใครที่อยากจะใช้งานแต่ damage skill ตะกี้เห็นการข้ามผมมีการข้ามลึกด้วยนี่มาถึงหน้าป้อมศัตรูได้ก็กว้างเหมือนกันผมกว้างประมาณ 300-400 จุดได้อยู่ผมถ้ามีการข้ามสำหรับตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวชนที่หวังพึ่งแทบจะไม่ได้ด้วยซ้ำผมถ้าไม่มีตัว summon หรือว่าตัวป่วนเข้ามาช่วยตัวนี้ก็อาจจะยืนได้ลำบากนิดนึงตัวของเดียโบก็ยืนจุดใกล้ๆกันประมาณนี้เลยนะผมแต่เรนเจอร์ตัวนั้นความถึกผมมองว่าถึกสูงมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็น combo ความสามารถเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยด้วยผมแร่ธาตุก็ใช้น้อยกว่าอีกผมก็เลยมองว่าเรนเจอร์ตัวนั้นอาจจะเก่งกว่าตัวนี้เยอะเยอะเยอะมากเลยผมอ่ะก็สำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ก็ประมาณนี้ด้วยกันสำหรับการรีวิวก็ไม่ได้บูบี้อะไรขนาดนั้นผมอ่ะสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเรนเจอร์ตัวนี้เป็นการพิเศษหรือจะปั้น max ก็ไม่ว่ากันเหมือนกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องไอซันฟันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ